สวัสดีครับ 20 ตุลา พ.ศ. 2554 นะครับ เขื่อนที่กั้นเอาไว้หน้าบ้าน อิฐ 6 หรือ 7 ก้อน ณ บัดนี้จมอยู่ในน้ำ ทั้งหมดนี้เต็มไปด้วยน้ำนะครับ ทุกคนอยู่ชั้น 2 ดูมิเตอร์ไฟ ที่เราต้องตัดเพราะว่ามิเตอร์ไฟจมอยู่ในน้ำ ทุกอย่างมีแต่น้ำนะครับ เราลองมาดูในบ้านกันว่า มีความสุขแค่ไหน ไม่เห็น นี่เรากำลังเดินลงจากชั้น 2 ไปชั้น 1 นะครับ และนี่ก็คือน้ำ ทั้งหมดเป็นน้ำนะครับ นี่คือน้ำทั้งหมดนะครับแสงที่ส่องมา ตรงนี้คือน้ำ เรากำลังจะ ออกไปจากที่นี่นี่คือประตู ครึ่งบานนะครับจมอยู่ในน้ำ โทรทัศน์เรายังรอดนะครับ เครื่องเสียงเราอยู่ข้างบนแล้ว ห้องที่เป็นห้องซักห้องรีดผ้าก็หมด ปาเก้ก็ลอย เดี๋ยวเราจะเดินจากนี้ไปแล้วยังมีชีวิตอยู่ครับ นาฬิกาบอกว่าเรายังไงเราก็ต้องอยู่ต่อให้ได้ใช้ชีวิตต่อให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หนังสือผมยังอยู่นะครับหนังสือผมถังแก๊สลอย นี่คือส่วนที่ น้ำยังมีใช้ครับไฟโดนตัดไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เหลืออยู่ หิ้วมากันในเวลา 2-3 ชั่วโมงนะครับ ไอ้ตูมครับไอ้ตูมกับไอ้มะไฟทองก็ยังอยู่ครับ นี่คือน้ำ และผมก็ยังหาทางออกไปไม่ได้นะครับ นี่คือเพื่อนบ้านนี่คือ หน้าต่าง เพื่อนบ้าน แพของผม ดูระดับน้ำจากประตูรั้วแล้วกันนะครับ แม่ตูมเครียดไหม?